ตอนนี้
ความสามารถ
ช่อง YouTube ผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะตอนนี้อยู่ที่หน้าอาคารศาลากลางเก่าจังหวัดสุรินทร์แต่ว่าไม่ใช่ขายผ้าไหมนะคะ
มีพลังคิดนะคะที่ สามารถจะ นำในการที่จะ ทำให้เกิดความ
เป็นการจัดงานวันสตรีสากลนะคะพลังสตรีสุรินทร์ค่ะขับเคลื่อน
เรียกว่าความยากลำบากนั้นลดลงได้ นะคะจะ สานพลังกันยังไงในแต่ละฝ่ายนะคะ
ซึ่งสวมผ้าไทยใส่ได้ทุกวันก็มีการรณรงค์
จะขออนุญาตนะคะสำหรับการแนะนำสำหรับผู้ที่ร่วมเสวนา
โดยให้กลุ่มสตรีจังหวัดสุรินทร์ทั้ง 17 อำเภอ
นะคะท่านแรกค่ะคุณลาวันงามชื่นประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ใส่ผ้าไทยนะคะ ที่ไม่ใช่ผ้าไหมนะคะเป็นชุดไทย เดินแบบเมื่อกี้ไปแล้ว
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ท่านประธานลาวันของเรานะคะ
สวยงามนะคะจะเห็นพี่ๆแม่ๆป้าๆ
ท่านที่สองนะคะ
ใส่ชุดกันสวยๆแบบนี
นางธิดาจันทิมาธรหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่ามีผ้าไหมจากที่ไหนเนาะกลุ่มทอ เขาลุมกันเหมือนแจกฟรีเลย <laughs> เอ๊ะเขาแจกฟรีหรือเปล่าคะเนี่ย
ท่านที่สามนะคะนางสาวสุดใจ เรือง
ขอด้วยแจกฟรีอ่ะ
ประธานบ้านมั่นคง
เหมือนแจกฟรีเลยแสดงว่าสวยสมใจและรีบเอาเลย
เมืองสุรินทร์นะคะ ท่านที่สี่นะคะ คุณขวัญทวีไทยยิ่ง
นี่ค่ะอันลุนซีมค่ะคุณผู้ชมอันลุนซีม
ประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์แล้วก็เป็นที่ปรึกษา
อันนี้โฮนี่สีเคมีหรือธรรมชาติ
คณะกรรมการพัฒนาสตรีด้วยนะคะ
สีธรรมชาติ จากอำเภออะไรคะ
ค่ะ
ก็ถือว่า
ขอเชิญทุกท่านเลย
บทบาทที่สตรีนี้ก็เมื่อที่ร่วมเสวนาค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์
อ๋อโนยนาของอำเภอเมืองตำบลอะไร อะไรนะคะ
มีประสบการณ์มาก
แล้วก็ ความหลากหลาย
ตำบลสำโรงทางไปทางไหนตำบลสำโรง
นะครับที่สนองได้คือเมื่อสักครู่ว่าเราที่
สังขะเลยค่ะ
อ๋อทางไปสังขะกี่กิโล
ในยุคของโควิด -19 นะมันมีผล
ชายแดนสังขะ
ค่ะ
กระทบค่อนข้างเยอะ
สุรินทร์นะคะ ทุกอำเภอมีการทอผ้าไหมเนาะ
นะ ทางด้านการเงินกระทบทางด้านเศรษฐกิจยิ่งกระทบใหญ่
20 กิโล
20 กิโลเนาะ
เลย นะครับและกลุ่มสตรีของเราเนี่ยเรา
อันนี้ก็
จะอยู่กันยังไง
holder อันนี้ลายร้อยดาว
จะช่วยกันยังไง นะครับท่านแรกประชาสัมพันธ์
อันนี้เขาเอาแล้วใช่ไหม
ท่านแรกนะคะ
อันนั้นเป็นสบาย
ก็จะเป็นคุณ
ผ้าขาวม้าเนาะ
ธิดานะคะท่านจะได้คุยให้เราฟังนะคะว่า
นี่เขาขายแบบเหมือนปานแจกฟรีลุยกันลุมกัน
ในฐานะที่ท่านเป็นหัวหน้าทำงานหัวหน้าคณะทำงานการขับเคลื่อนเรื่องของกองทุนพัฒนาสตรีเนี่ยนะคะบทบาทในส่วนนี้นะคะได้มีการขับเคลื่อนไปในส่วนใดอย่างไรบ้างนะคะขอเรียนเชิญคุณธิดาจันทิมาธร
ทอเองขายเองเนาะ เดี๋ยวขอไปดูข้างหลังไม่ค่อยเห็นลายค่ะไม่ค่อยเห็นลาย นะคะ อันนี้ลายอะไรอ่ะ อ๋อราชวัตรสวย
แต่ที่
ราชวัตรผ้าคลุมไหล่เนาะ
จ้า
สวยจังเลยค่ะคุณผู้ชมมันออกเป็นส้มเนาะ
จ้ะ
แล้วนี่เป็นสบายช้าง
จ้ะ อันนี้จะใบ
สีอะไรทำไมมันออกเป็นอย่างนี้
อ๋อ อันนี้มันเป็นสีของอัญชันค่ะ
อ๋อย้อมธรรมชาติเหรอผืนนี้
อันค่ะธรรมชาติค่ะ
อ๋อตรงนี้ธรรมชาติ
ค่ะ
แต่ตรงนี้เคมี
เคมีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะแล้วแต่การทอสามารถมัดหมี่
ทอเองนะคะเนี่ยเป็นคนทอเองเหมือนนี้
อ๋อ ถามก่อนการทอผ้าไหมสีธรรมชาติมัดหมี่เนี่ย มันยากกว่าสีเคมีใช่ไหมคะ
มันยากค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณค่ามันจึงต่างกันเนาะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถามว่าทำไมแม่ค้ามันด่างๆก็เพราะต้องการให้เป็นสีธรรมชาติใช่ไหม
ก็มันเป็นสีธรรมชาติเราไม่สามารถจะบังคับ
อ๋อใช้อัญชันใช่ไหม
ใช่ไม่สามารถจะบังคับให้เขาเข้มหรืออะไรได้ถ้ามันจะเป็นเหมือนกับอันดอกอัญชันเนาะ
คือมันเป็นไปตามเวลาที่เราย้อม่บังคับเขาไม่ได้เป็นกฎธรรมชาติ
ใช ใช่ ไม่ได้ใช่ สีก็ไม่ได้เป็นเหมือนผ้าสีนี้ถ้าผืนต่อไปเราจะทำเราก็อาจจะไม่ได้สีนี้อาจจะจืดหรืออาจจะเข้มกว่า
อ๋อ แต่นี่คือเคมี
อันนี้คือเคมีค่ะ
นี่คือสบายช้าไอ้สบายไหมผ้าขาวม้า
อันนี้เราไม่ได้ทำช้าง อันนี้ไหม เอาไว้ตัดเสื้อ
ตัดเสื้อเนาะขนาดมาตรฐานคือหนึ่งผืนสามารถตัดเสื้อคนตัวน้อยๆได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะต้องประมาณ2
ไม่ได้เหรอ
เมตร2 เมตร2 เมตร 70
อ๋อเหรอคิดว่าบางคนว่าสบายหนึ่งผืนได้แต่ต้องเป็นคนตัวน้อยๆอ๋อได้แขนกุดเนาะ
ไม่ พื้น ค่ะก็น่าจะได้แขนกุดได้ตัวน้อยๆใช่ค่ะ
อันนี้ลายอะไรลายฉับไหม
อันนี้ลายอะไร
นี่อะไรลายอะไร
พัฒนาศักยภาพไม่ว่าจะเป็นด้านอาชีพ
ลายอะไรสกลไม่แน่ใจ
ไม่
ด้านต่างๆเนี่ยเรามีเมื่อ
ไม่แน่ใจ
มันร้อยสีพันลายเนาะคุณผู้ชม
พัฒนาได้แล้วเรา
ใช่
บางทีคนทอก็ลืม
ก็จะจัดงบประมาณหรือเงินทุน
บางทีมันเป็นประยุกต์ไป
ที่จะไปนำไปประกอบ
แล้วนี่นะคะ
อะค่ะ
อาชีพ
สวยดี
อันนี้สีธรรมชาติค่ะ
ค่ะก็จะต่อยอดได้
ย้อมจากอะไรอ่ะ
แล้วก็จะแนะนำช่องทางเขาด้วย
แนะนำช่องทางในการเข้าถึง
อ๋อแก่นฝาง
ค่ะ
แหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ
โอ้แก่นฝางแสดงว่า
อืม
แล้วก็เป็นโอกาสของ
กว่าจะได้สีนี้เนาะ
ใช
สตรีทุกท่าน
มันจะเป็นกะปิอ่อนเนาะ
่
ดังนั้นเนี่ยเราถึงบอกว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่มีหน้านางไหมไม่มี
ขอให้สตรีที่มี
ไม่มีค่ะนี่ไม่มีค่ะ
50ขึ้นไปทุกคนเนี่ย ได้สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกกองทุน
ปกติจะขายอยู่ที่ไหนคะตำบลสำโรงเนี่ย
นะคะแล้วก็สามารถ
ก็ตำบลสำโรงก็
จะอยู่ที่หมู่บ้านเลย
ที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนนี้ได้
ค่ะที่หมู่บ้าน
แต่การจะเข้าถึงนั้นต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อน
มาจัดบูธงานก็เลยไม่ค่อยเห็นเลยพาคุณ
นะคะ
ส่วน
ผู้ชมพา
แล้ว
มาก
ชมเนาะ
ถามว่าจำกัดอายุ
เราจะเอาผ้าที่เราทอกันเองมาขายแล้วไม่รับผ้าของใครมาขายนะคะ
ทำไมต้องจำกัดอายุอย่างน้อยนะคะ 15 ปี
อ๋อผ้าของใครของมัน
ค่ะ ของ
อันนี้
จากการ
สตรีเราจะเอา
คือทอกันเองเลยใช่ไหม
พิจารณาของกองทุนสำรอง
จ้ะจะเอาของ
ค่ะ
ทีนี้ในการเข้า
สตรี
อ๋อ
ถึงแหล่งเงินทุนตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ง่าย
ที่ อยู่ใน โครงการของเรามาขาย
ซึ่งเมื่อก่อนนั้นจะบอกว่าต้อง5 คนขึ้นไปแล้วจับกลุ่มกันแล้วสามารถจะกู้ยืมได้
ตำบลสำโรงนะคะอยู่ในอำเภอเมืองเนาะ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้แค่3 คนนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นทอที่นี่ 5 หรือ 6 ตะกอ
3 คนเท่านั้นนะคะเราให้กู้
อันนี้ อันนี้ห้าไหม
ที่นี่
ซึ่งจังหวัดสุรินทร์ก็เป็นจังหวัด
อันนี้ห้า
5 หรือ
ที่
ตะกอ
6 5 ตะกอทอสอดริมเนาะ
จังหวัดใหญ่ขนาดใหญ่นะคะแล้วก็เป็น
ค่ะ
นี่ทอสอดริม
จังหวัดที่มี สตรีเข้าถึงแหล่งเงินทุนตรงนี้จำนวนเยอะมากดูจากตัวโครงการนะคะ
เป็นลายอะไรลาย อะไรเนี่ย เรียกว่าอะไรนะเรียก
ก็เป็นลายประยุกต์
31,000
เชิง
อะไรค่ะ
กว่าคน
เริ่ม
ประยุกต์เนาะ
โครงการเริ่มอนุมัติบ้างยังฮะสำหรับกองทุนกู้
ค่ะเชิงประยุกต์ทุกวันค่ะจะประยุกต์แบบ
ตอนนี้พันกว่าคนแล้วใช่ไหมคะ
งานทอแต่ละอำเภอก็จะมี
โอ้
ก็พันกว่า
เสน่ห์แต่ละหมู่บ้านเนาะ
กลุ่ม
อันนี้เคมีหรือ
พันกว่ากลุ่ม
พันกว่ากลุ่มต่อปี
ธรรมชาติ
อันนี้เคมีด้วย
นะคะแต่ว่าถ้าใน
ค่ะ
อันนี้ธรรมชาติธรรมชาติค่ะ
กลุ่มนั้นนับตั้งแต่3 คนขึ้นไปถึงก็ 3 คน4
ธรรมชาติเนาะ
คน 5 คน
อ่า
แต่จังหวัดสุรินทร์เรากำหนดให้ไม่เกิน6
ธรรมชาติสวย
คน
ค่ะ
นะคะ
ครบ
บางคนถึงขั้นเป็นอาชีพหลัก
ค่ะน่าจะ
นี่นะคะ
นะคะ
อืม
ผ้าไหมพรีเมียม
ที่เขาเอาไปประกอบ
ก็อย่างเช่น
นะคะ สวยค่ะย้อมสี
วันนี้เรามีผลงาน
ใช่
ธรรมชาติ
มานำเสนอด้วยใช่ไหมคะ
ที่วันนี้มานำเสนอเนี่ยล้วนแต่เป็นสมาชิก
ถ้าซื้อที่สุรินทร์นี่จะถูกมาก
ผ้าของเราจะทอมือทั้งหมดไม่ได้ทอกี่กระตุกนะคะ
กองทุนนะคะที่นำเงินไปแล้วก็ไปพัฒนาอาชีพ
จะ
จริงๆ
ใช้แบบ
จริงๆกี่โบราณ
แล้วก็ไปประกอบอาชีพ
โบราณ
กี่กระตุก
ที่ประสบผล
ใช่ค่ะ
มันก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าความ
สำเร็จแล้วก็ทำให้เห็นภาพที่วันนี้เราได้
อยู่ที่ฝีมือช่างด้วยเนาะ
มาจัดแสดงนะคะ
ยืดหยุ่นยืดหยุ่น
ยืดหยุ่นเนาะยืดหยุ่นของกระตุกจะสู้กี่โบราณไม่
เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่กองทุน
ไม่
ได้ใช่ไหม
พัฒนาบริการ
ได้ใช่
ฟืมโบราณอ่ะเนาะ
สตรีเนี่ย มีส่วนในการ
ค่ะฟืนโบราณเวลา
ฟืมมันจะปุ๊บปุ๊บเป็นฟันหวีที่จะทำให้ผ้าแน่น
สนับสนุนงบประมาณเรื่องของเงิน
เรา
ใช่ไหม
อุดหนุน
นั่งมันจะสบาย
ค่ะ
แล้วก็เงิน
กว่า
อ๋อนั่งสบายตัวแต่แล้วแต่บางคนเขาชอบกระตุกใช่ไหม
ทุนที่สมาชิกได้กู้ยืมไปประกอบอาชีพแล้วได้นำมาจัดแสดงให้พี่น้องได้ชมกัน
อันนี้เป็นโฮนะคะสีธรรมชาติหรือเปล่าคะ
เหล่าสมาชิกเนี่ยจากการที่เราได้ให้บริการไปนะคะได้
อันนี้ยกดอก
มีการตรวจเช็คผลสะท้อนกลับไหมว่า
ลายลูกแก้ว อันนี้5 ตะกอเนาะ
จ้ะ
เขามีความพึงพอใจ
นี่ค่ะคือผ้าไหมจากตำบลสำโรงนะคะ
มากน้อยแค่ไหนอย่างไรคะ
ตรงนี้เราจะมีการติดตามนะคะมีการติดตาม
นี่ก็ตำบลสำโรงตอนนี้ขายดี
ค่ะวันนี้ขายดีค่ะ
แล้วก็
ขายดีอ่ะให้ชมนะคะให้ชม
จริงๆแล้วถามว่า ท่านที่กู้ยืมไปจะประสบผลสำเร็จทุกรายไหม
อันนี้ลายปากกาตรับยอดฮิตติดชาร์ต
อ๋อ
ก็จะมีเป็นบางรายที่ช่วงนี้สถานการณ์ของการไม่
เอาแล้วใช่ไหมเอาแล้วเหรอ
ยังจ้ะ
เอื้อต่อการประกอบอาชีพและในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆช่องทางการตลาดก็เป็นที่ลำบากนะคะตอนนี้
ยังไม่เอา อันนี้ยังไม่เอา สีม่วงจากคลามเนาะ
แต่ก็ไม่ท้อนะคะสตรีก็
มาให้คุณผู้ชมรู้จักลายดีกว่าพี่ชี้แล้วเอาชี้
ที่เข้าถึงแหล่งเงินทุนแล้วได้เงินทุนไปก็ยังคงทำหน้าที่
อันนี้ลายอะไรชี้เอาปากกาชี้อ่ะ
ในส่วนของการไปประกอบอาชีพของเขา
ปากกาชี้เลยลายแรก
ในกรณีที่
กาชี้
อันนี้อันลุยทมลาย
กลุ่มสตรีนะคะ
อัน
โบราณ
บางกลุ่มที่อย่างเช่น
ลุยโทมอันที่สอง
อันนี้ดอกพิกุล
ที่ดาบอกว่ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
ดอกพิกุล
อันนี้ราชวัตร
นะคะ เรามี
ราชวัตร
แนวทางในการที่จะช่วย
อันนี้ก็ราชวัตร
ราชวัตรสีนี้
แก้ไขปัญหายังไง
อันนี้ลายลูก
นี่ลายลูกแก้ว
แนวทางแก้ไขจากที่ผ่านมา
แก้ว ราชวัตร
ราชวัตร
จากปัญหาโควิดนะคะ
อันนี้ก็ราชวัตร
ทางกองทุนเองเนี่ยมี
นี่ราชวัตร
จ้ะ
การ
แล้วอันนี้ลูกแก้ว
อันนี้ลายลูกแก้
รองรับหนี้
ท
อันนี้
อันนี้อันพรมพุ่มส
พักชำระหนี้ด้วย
ี
พัก
นะคะ
ฮะ
ชำระหนี้ลดดอกเบี้ยอะไรแบบนี้
อันพรมพุ่มสี
ลดดอกเบี้ย
อ๋ออัมปรมแบบพุ่งแบบสี
เข้าสู่กระบวนการ
ลายดั้งเดิม
ดอกเบี้ยก็ถูก
อ๋อลายอัมปรมอัน
ลดไปอ่ะ
ใช่ค่ะ
นี้คืออันลุนซีมเอ้
ดอกเบี้ยถูกแล้วยังมีการพัก
ไม้
ยไม่ใช่
ชำระ
อันนี้หาง
พักชำระอีก
แล้ว
กระรอกค่ะ
คือหางกระรอก
ก็มีการลด
จ้า
อันนี้หางกระรอกหลาก
ปรับลดอัตรา
ค่ะ
สี
ดอกเบี้ย
ค่ะหลากสี
แล้วก็ปรับ
นะคะ
นี่ค่ะ
อันนี้หางกระรอก
โครงสร้าง
กระรอกหาง
หมดเลยค่ะ
หนี้
กระรอกหางกระรอก
โครงสร้างหนี้ด้วย
โอ้สุดยอดมากๆเลย
หางกระรอกเป็นเจ็ดอัตลักษณ์เนาะนี่
ค่ะ
นะคะ
อัมปรม
อันนี้อัน
เพราะฉะนั้น
นี่ไง
พรม
ในตรงนี้ก็
อัมป
ค่ะ
ถือว่าเป็นที่พึ่งของ
รมหลากสีคืออัมปรมนี่
ค่ะ
สตรีของเมืองสุรินทร์
มาตรฐาน
จ้า
ได้เป็นอย่างดีเลย
อันนี้ลาย
นี่คืออัมปรม
นะคะ
ดั้งเดิม
แล้วมันเสียบ้างไหมฮะมันเสียบ้างไหม
ดั้งเดิมแต่ได้เอาปรมสีนี้
มีหนี้ศูนย์เหรอ
กองทุน
แล้วก็ลายสมอ
คะ
หนี้
นี่
อันนี้
ศูนย์ถามว่า
เจ็ดอัตลักษณ์นะใน
สมอ
มีไหมก็มีบ้างนะคะ
เจ็ดอัตลักษณ์ผ้าไหมสุรินทร์เนาะ
ค่ะค่ะ
มีบ้างซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยต้องยอมรับว่า
อันนี้ด้วยค่ะ
อันนี้ก็คืออันลุนซีมนะนี่หนึ่งอันลุนซีมถ้าคุณผู้ชม
กองทุนเนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดเกิดมาตั้งแต่ปี
แล้วก็โฮ
อันนี้คือสองตะกอนะคะสองตะกอ
5555 เลย เดิมนะคะระเบียบเนี่ย
ตะกอแต่มันเป็นไหม
อันนี้
กองทุนไม่ได้อยู่กับ
ควบสองเส้น
ก็สองตะกอไหมควบสองเส้นนะคะ
ไม่ได้อยู่ที่กระทรวง หรืออยู่ที่กรมการ
ค่ะ
อันนี้ลายตะขอเนาะเป็นลายโบราณ
พัฒนาชุมชนจะอยู่ที่สำนักนายก มันก็ไม่มีระเบียบที่รองรับที่ชัดเจนว่าจะมีปัญหาอยู่การก่อหนี้เลยนะคะแต่ปัจจุบันนี้
ลายตะขอเป็นลายโบราณไหม อยู่ไหมอยู่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กลุ่มที่กู้ยืมปัจจุบันนี้จะไม่ค่อยมี
ไม่อันนี้ก็คืออันนี้
หางกระรอก
ปัญหานะคะก็จะมีปัญหา
ครับ ครับพี่ธิดาครับในส่วนของอำเภอต่างๆเนี่ย
อันนี้ติดเนี่ย 1ใน 7คือ หางกระรอก
ค่ะ
เราจะมีการอำนวยความสะดวกในการ
แล้วก็ลายสมอเนาะ
ค่ะ
ที่จะส่งโครงการกู้ยืมต้องส่งมายัง
แล้วก็ระเบิก
ระเบิดแล้วก็
จังหวัดอย่างเดียวหรือเปล่าหรือจะมีกองทุนอยู่ประจำอยู่อำเภอครับ
แล้วก็ โฮนะคะ
ตอนนี้นะคะกองทุนใหญ่มีกองทุนเดียวที่จังหวัด
โฮนี่คือราชินีผ้าไหมเนาะ
ใช่
แล้วนี่เป็นผ้าไหมที่ทุกคนก็ชอบเหมือนกันคือ
แต่เรามีตัวแทนที่เป็นคณะทำงาน
ลายตะขอลายโบราณ
อยู่ทุกอำเภอนะคะแล้ว
ค่ะ
นะคะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำตาลแต่นี่เป็นสีเงินน้ำเงินเอ้
ก็มี สำนักงานพัฒนาชุมชนของแต่ละอำเภอ
เป็นสีเงินสี
ยน้ำเงินไหมเหน่งเล่น
มา
ดูแลด้วย
น้ำเงินไหม
น้ำเงินค่ะ
น้ำเงินเนาะ
ร่วมทำงานร่วมกัน
ทำงาน
งานทอ
กับส่วนราชการ
ร่วมกัน
คุณภาพนะคะ
ด้วยนะคะ
ทอมือ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่
ทอมือคุณภาพ
ทำให้สมาชิกหรือว่า
สวยๆจากตำบล
เอง
ชุมชนเนี่ยสตรีที่อาจจะ
สำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ว่าเราอยากได้เงินทุนในการพัฒนาต่อยอดอาชีพอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีที่พึ่ง
ได้ความรู้ในคลิปนี้ด้วย เอาอยากโชว์ผืนไหนอีก อันนี้ลายอะไร
นะคะ ค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะคุณธิดา
น้ำไหลใช่ปะ อันไหนโชว์น้ำไหลนี้สิ
นะครับมีอะไรจะฝาก สมาชิกกองทุนบ้างฮะ
ค่ะก็อยากจะฝากไปยังสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทุกท่านนะคะ
อ๋อน้ำไหล
ค่ะ
อย่างน้อยนะคะเราคือหนึ่งในนั้นที่เราขึ้นชื่อว่าสตรีเราควรที่จะมีส่วนร่วม
น้ำไหลนี่เก๋เนาะ เก๋เก๋
น้ำไหลแล้วประยุกต์
ในกองทุนตรงนี้
น้ำไหลแล้วประยุกต์
แล้วก็ในเรื่องของการเข้า
ค่ะ
แปลว่าน้ำไหลนี่เขาไม่เอาลายมาเยอะ
ถึงแหล่งเงินทุนนะคะ อย่างน้อยท่านมา
ใช่
เอาประมาณสองหัวเนาะ
วันนี้อาจจะมาในส่วนน้อย
ใช่ค่ะ
แต่ต้องถามว่า
สองหัว
ได้
อ๋อได้ค่ะถ่ายรูปคนหรือว่าถ่ายรูปผ้าไหมคะ
สมาชิกที่อยู่กับชุมชนของท่านก็ยังเป็นส่วนมากอยู่ แล้วก็อยากจะรณรงค์ให้ทุกคนที่อายุ 15 ปีขึ้นไปที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ย
ถ้าถ่ายรูปคนจะรีบหันหน้าเลยค่ะ
ให้สมัครเข้ามาเป็นสมาชิก
สมัคร
เดี๋ยวขอ
นะคะ
อันนี้คือหน้าขอหรือว่าหน้าเกี้ยว
อนุญาตนิดนึงค่ะสมัครเข้าเป็นสมาชิกเนี่ยสมาชิกจะต้องเสียอะไรไหม
นาคน้อย
ไม่ได้เสียค่าสมัครเลยไม่มี
ลายนาคพญานาค
นาคน้อยเนาะ
ค่าสมัครไม่มีค่า
ค่ะ
นาคน้อยอ่ะ
บำรุงรายปีไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
นี่แหละนาคน้อยมีหน้านาง
นะคะไม่มี
มีหน้า
นะ
นะคะเพียงแค่เรากรอกรหัสบัตรประจำ
นางด้วย
นี่นะนาคน้อยมีหน้านาง
ตัว 13 หลักเข้าไปแล้วเราสมัครเข้าไปที่กองทุนจะออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ
เห็นไหมคะผ้าไหมลายคนที่
แล้วก็สามารถเป็น
ก็ตามนี้
สุรินทร์ไม่ต่าง
สมาชิกได้
แล้วการพิจารณาโครงการ
กันเพราะว่าจะเป็นมาตรฐานเนาะ
เราเน้นนะฮะว่าต้องเป็นโครงการที่เป็นรวมกลุ่ม
นาคน้อย นาคน้อยนะนี่มีหน้านางห้า
3 คนหรือ 10คนขึ้นไปในแต่ละ
ต้องเขียน
ตะกอนะคะ
พื้นที่อะไรนะ
โครงการขึ้นไหมคะ
โครงการมันยากไหมหรือเรามี
สวยๆ
มันจริงๆมีการพัฒนาศักยภาพในการเขียนโครงการ
การสอนให้เขียนโครงการก่อน
สีนี้
ด้วย
ค่ะ
อันนี้อะไร
และที่ง่ายกว่านั้นนะคะกองทุนเนี่ยเขามีการทำแบบฟอร์มในเรื่องของโครงการ
มีอะไรแปลกๆไหมที่ตำบลนี้ อันนี้อะไรคะ นี่อะไรนี่ผ้า
อ๋อ
ง่ายเดียว
กรอก
ขาวม้าเนาะ
ง่ายได้มาก
มีตัวอย่างตัวอย่าง
กรอกตามแบบฟอร์ม
เราให้คุณผู้ชมได้รู้จักนะคะ
กรอกตามแบบฟอร์มแต่ให้ท่านไปลงว่าท่านจะทำอาชีพอะไร
มีวัตถุประสงค์อะไร
เพราะที่แม่ค้าใส่วันนี้เป็นชุดผ้าไทยไม่ใช่ผ้าไหม
ส่วนราคาที่เรากำหนดนั้นเราจะมีราคา
ไม่ใช่ผ้าไหม
เขารณรงค์นะคะก็เลยใส่กัน
กลางและมีราคาต่ำ
จ้าก็ต้องใส่ปกติจะใส่ผ้าไหม
มาเนาะ อันนี้ของช้างบ้านเราให้คุณผู้ชมดูซิ
ในส่วนของท่านเขาระบุไว้ว่าไม่น้อยกว่า 3
ว่าโฮเนี่ยเป็นโฮช้างน่ะ
เป็นโฮแต่
คน
ค่ะ
ทำ
แต่ว่า
โฮช้างนะคะ
เรากำหนดไว้ไม่ควรเกิน6 คน
5 ตะกอ
3 ถึง 6 คน นะคะอันนี้ก็คือว่าเป็นส่วนที่เราพอจะมองออกนะคะสำหรับสตรีที่สนใจนะคะตอนนี้อาจจะเป็นมองหากลุ่มนะคะแล้วก็เชิญอย่างน้อยๆอันดับแรกเลยเชิญชวน
5 ตะกอ นี่นะคะ สวยไหมสวยเอ่ยกดถูกใจให้หน่อยจ้า นี่นะคะกลุ่มทอผ้าไหม
กันมาสมัคร
ใช่
จากตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
เป็นสมาชิกของกลุ่มตรงนี้นะคะ
ครับขอบคุณ
ในงานนี้นะคะ
คุณธิดามากนะครับ
ที่ศาลากลางค่ะ
เชิญชวนแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับจากหน่วยงานนะฮะที่เดินมาโดยเฉพาะ
ขอบคุณกลุ่มผู้ทอทุกท่านค่ะ
จากใครคะ
กลุ่มนางฟ้าจำแลงและกลุ่มนางรองรัฐมนตรี
นี้
ตรงนี้ก็จะมีการขายของอย่างอื่นนะ
รองนะฮะรองนายกอบจสุรินทร์ของทีม
ค่ะ
คะในวันนี้
งาน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ผมจำประธานผมไม่ได้
พิเศษเดี๋ยวชมกันในคลิปที่ 2นะคะ
ประธานสภาผมสวย
ว่ามีอะไร
โอ้โห
แล้ววันนี้
ขายอีก
คุณชัชพรผู้เจริญพรเนี่ย
สวยงามจริงๆเลย
ในกลุ่มนี้นะคะชมกันในคลิปที่2ของ
ค่ะ
ชุดโอ้แต่ละชุดนี่
งานสตรีสากลนะคะเดี๋ยวมาดูกลุ่มทอ
ต้องลองแล้ว
เรื่อง
ผ้า
ค่ะ
เงินเรื่องแสง
ไหมบ้านหัวแรด
ใช่ค่ะสวยงามมากๆนะคะ
ในคลิปต่อไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ในวันนี้นะคะ
ให้ไกด์แพทหน่อยจ้าเดี๋ยวชมใน
เอาละครับ ครับเชิญนั่งก่อนแล้วกันนะกำลังเสวนากันอยู่
คลิปที่ 2กันเลยค่ะสวัสดีค่
ใช่ค่ะก็ขอแจ้งเรียนให้ทราบนะ
นะ
ะ
คะสำหรับท่านผู้มี